สวัสดีเช้าวันทำงาน วันนี้เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พร้อมเติมพลังดีๆให้ตัวเอง มาหลับตา หายใจลึกๆ แล้วค่อยปล่อยใจให้ผ่อนคลาย ฟังคำพูดเหล่านี้ไปพร้อมกันนะคะ แล้วให้พลังบวกค่อยๆไหลเข้ามาในใจคุณ วันนี้ฉันตื่นมาพร้อมพลังใหม่ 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 ฉันจะทำงานด้วยใจที่นิ่ง มั่นคง และเบาสบาย ฉันจะทำงานด้วยใจที่นิ่ง มั่นคง และเบาสบาย ฉันจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีความสามารถและมีคุณค่าในงานที่ทำ ฉันมีความสามารถและมีคุณค่าในงานที่ทำ ทุกงานที่เข้ามา ฉันรับมือได้ด้วยความสงบและชัดเจน ทุกงานที่เข้ามา ฉันรับมือได้ด้วยความสงบและชัดเจน ฉันสื่อสารอย่างเข้าใจ และได้รับความร่วมมืออย่างดี ฉันสื่อสารอย่างเข้าใจ และได้รับความร่วมมืออย่างดี วันนี้จะเป็นวันที่ดี และฉันจะผ่านทุกเรื่องได้อย่างสวยงาม วันนี้จะเป็นวันที่ดี และฉันจะผ่านทุกเรื่องได้อย่างสวยงาม เมื่อต้องลุยกับงานหนักหรืองานเครียด ฉันจะหายใจเข้า รับพลังดีๆ ฉันหายใจเข้า รับพลังดีๆ ฉันหายใจออก ปล่อยความกังวลไป ฉันหายใจออก ปล่อยความกังวลไป แม้จะมีงานจะเยอะ แต่ฉันไม่แบกมันคนเดียว แม้ว่างานจะเยอะ แต่ฉันจะไม่แบกมันคนเดียว แม้งานจะเยอะ แต่ฉันไม่แบกมันคนเดียว ฉันขอให้ตัวเองใจเย็น มีสติ และจัดการได้ทีละเรื่อง ฉันขอให้ตัวเองใจเย็น มีสติ และจัดการได้ทีละเรื่อง ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น และฉันกำลังเดินหน้าไปในทางที่ถูก ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น และฉันกำลังเดินหน้าไปในทางที่ถูก ฉันมีสิทธิ์พัก และให้เวลากับตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด ฉันมีสิทธิ์พัก และให้เวลากับตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด ความสำเร็จอยู่ตรงหน้า ฉันจะไปถึงมันอย่างมั่นคง ความสำเร็จอยู่ตรงหน้า ฉันจะไปถึงมันอย่างมั่นคง เติมพลังใจให้รักในงานที่เราทำกันด้วยนะคะ งานของฉันมีความหมาย ใช่ งานของฉันมีความหมาย ทุกวันที่ฉันทำงาน ฉันกำลังพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น ทุกวันที่ฉันทำงาน ฉันกำลังพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น ฉันเลือกมองมุมดีๆของสิ่งที่ทำ ฉันเลือกมองมุมดีๆของสิ่งที่ทำ ฉันดึงดูดลูกค้า เจ้านาย และเพื่อนร่วมงานที่ดีเข้ามา ฉันดึงดูดลูกค้า เจ้านาย และเพื่อนร่วมงานที่ดีเข้ามา ฉันรู้ว่าความสำเร็จของฉันกำลังค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง ฉันรู้ว่าความสำเร็จของฉันกำลังค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง ฉันภูมิใจในความพยายามของตัวเอง ฉันภูมิใจในความพยายามของตัวเอง และฉันพร้อมรับทุกผลลัพธ์ด้วยใจที่เปิดกว้าง ฉันพร้อมรับทุกผลลัพธ์ด้วยใจที่เปิดกว้าง ขอบคุณตัวเองที่ให้เวลากับพลังงานดีๆในเช้านี้ วันนี้เราพร้อมแล้วสำหรับทุกอย่างที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะรับมือมันได้อย่างมั่นคงและมีสติ ไปทำงานด้วยหัวใจเบาสบาย และเชื่อมั่นว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่นอน